เก็บอาวุธกันดีครับหมัดขวาน้องโอครับ น้องโอแข้งขวาเต็มลำตัวครับแข้งนี้เตะและบางได้ครับน้องโอหมัดหนึ่งสองและแข้งขวาตามขยับเข้าไปครับลุกลำตัวไปครับหมัดขวายังไงครับ ลุกลำตัวไปครับโดนลำตัวแล้วมีอาการนะครับลุกลำตัวไปน้องโอศอกขวาไปครับแสนเชิงสองหมัดนะครับขอเสนอคู่มวยระหว่างน้องโอไก่ย่างห้าดาวครับจะปะทะเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้นะครับปะทะกันในศึกเพชรยินดีครับประจำวันอังคารที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีห้าเจ็ดนะครับแข้งขวาวางไปครับมาดูในยกที่สองเลยครับ ตอนนั้นเกียรติเพชรก็สดแรงขึ้นมานะครับ โดยห้าฟอร์มหลังก็ไม่แพ้ใครครับ ส่วนน้องโอนี่ก็ยอดมวยสกลครับปีนั้นก็เป็นปีที่ดีเหมือนกันนะครับ หกไฟหลังก็ไม่แพ้ใครเช่นกันครับถีบยันมาเกียรติเพชร ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองต่อหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับน้องโอต่อให้สองปอนด์ครับต่อทั้งน้ำหนักนะครับแข้งขวาวางไปต่อทั้งอายุเข่าลอยไม่โดนนะครับต่อทั้งรูปร่างนะครับน้องโอ เบียดเข้าหาเกียรติเพชรต้องใช้ความใหญ่บทนะครับโดยสามฟอร์มหลังของเกียรติเพชรครับก็มีชนะอรัญชัยนะครับชนะเพชรพนมลุง เอ็ม ซี เจ็ดสิบเจ็ด ครับชนะอุ้ยเสี่ยวป้อนะครับสูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ ฟอร์มหลังของน้องโอครับเพิ่งคว้าแชมป์โตโยต้ามาราธอนมานะครับในมวยรอบครับโดยการชนะเพชรบุญชูนะครับแข่งแรกกันไปครับจังหวะนี้ ใหญ่แค่ไหนน้องโอก็ปราบมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเพชรบุญชูเอยนะครับสเก็ตดาวเอยครับแต่น้องโอเก่งกับใครก็ได้นะครับยกเว้นแสนชัยครับเป็นมวยที่ว่าแพ้ทางกันครับ เกือบได้ยอดมวยเพิ่มพอสอยกับตัวเองหลายๆครั้งนะครับแต่ก็ไปสะดุดแพ้ให้กับแสนชัยครับและเป็นการแพ้น็อกในไฟสำคัญด้วยครับ เบียดเข้าไปครับ ก่อนในปีห้าสามนะครับสิบไฟนี่ชนะแปดครับแพ้สองครับโดยแพ้กับแสนชัยทั้งสองไฟครับโดนเตะกินเปล่าไปทีนึงครับน้องโอจังหวะนี้ เบียดเข้าหาเกียรติเพชร แข้งขวาไม่เข้าครับ ส่วนเกียรติเพชรนี่ก็เป็นดีกรีแชมป์ราชดำเนินนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับแล้วก็แชมป์ประเทศไทยนะครับ เบียดเข้าไปครับน้องโอ ส่วนน้องโอก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับดีกรีแชมป์นี่ยาวเหยียดเกียรติบรรจงครับแชมป์เวทีมาตรฐานนะครับเจ็ดเส้นสี่รุ่นครับ ลุมพินีสี่ประเทศไทยสามครับตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าแข้งขวาหลุดครับเจอเต็มหลังครับแข้งมาแข้งคืนไปครับน้องโอ แข้งสุดท้ายไม่เข้านะครับ เบียดเข้าหายอดมวยสกล โดยไฟนี้นะครับเป็นไฟรองสุดท้ายครับก่อนที่น้องโอจะไปเป็นครูมวยที่ อีโวนะครับแข้งนี้ไม่เข้าครับ โดยไฟสุดท้ายก็แพ้คะแนนให้กับฉมวกทองครับ แล้วก็ไปเป็นครูมวยนะครับแข้งแรกกันไปครับ และหลังจากนั้นก็กลับมาชกในวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับที่วันแชมเปี้ยนชิพครับ ถีบยันมาครับน้องโอเบียดเข้าไป อย่างไรครับเข้าในไหนนี่ก็แน่นอนนะเป็นของเกียรติเพชรครับกระตุกไปครับและแข้งแรกกันไปครับน้องโอคืนแข้ง ดูว่าแข้งมาแข้งคืนนะครับไม่มีใครยอมใครครับ ไม่มีเตะกินฟรีครับแข้งขวาไม่เข้าครับน้องโอแข้งมาโดนนะครับโดนซ้ายของเกียรติเพชรครับเต็มเต็มครับแข้งนี้ อย่างคืนไม่ชัดเจนครับน้องโอแข้งขวาไม่เข้าครับ เบียดเข้าไปครับเกียรติเพชรตานี่จ้องเขม็งเลยนะครับแข้งขวาของน้องโอครับ แข้งมาเกียรติเพชร ขยับเข้าไปครับ เบียดเข้าไปครับเกียรติเพชรอย่างไงครับก็หมดยกที่สองนะครับ มาดูกันต่อยกที่สามครับ มวยคู่นี้จบลงในยกที่สามนะครับแข้งมาครับ ถีบยันน้องโอยังไงครับหมัดซ้ายทิ่มครับเกียรติเพชรน้องโอแข้งขวาไม่เข้าครับแข้งซ้ายมาครับหมัดหนึ่งสองน้องโอ แข้งขวาของน้องโอก็ไม่เข้าครับบังได้เต็มแข้งเลยนะครับแข้งมาก็ไม่เข้าเหมือนกันครับเก็บอาวุธกันดีครับหมัดขวาน้องโอครับจัดซ้ายมาทีหนึ่งครับเกียรติเพชร เข้าในยังไงครับกรรมการก็แกะแยกก่อนนะครับ แข้งขวาของน้องโอครับบังได้ครับเกียรติเพชรเก็บอาวุธเก่งนะครับแข้งขวาแทงขวาไปครับ สลับซ้ายแต่แทงขวานะครับ เข้าในยังไงครับตัดล่างล้มลงไปครับนี่ครับได้ลูกประสบการณ์นะครับได้ลูกเก่าครับ ต้องใช้เหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับวงใน แทงซ้ายมาทีหนึ่งครับเกียรติเพชร น้องโอแข้งขวาเต็มลำตัวครับแข้งนี้เตะและบังได้ครับน้องโอหมัดหนึ่งสองและแข้งขวาตาม ขยับเข้าไปครับแข้งขวาน้องโอครับเจอหมัดซ้ายเหมือนกันครับเจอฮุกซ้ายของเกียรติเพชรนะครับ น้องโอชากออกมาครับจังหวะนี้ ขยับขยับหมัดหนึ่งสองเข้าในครับ ขึ้นคอได้แล้วครับเกียรติเพชร อย่างไงครับตีไม่ตีเจอขวางน้องโอยัดไปครับ ขยับเข้าไปครับลงลำตัวไปครับหมัดขวาอย่างไงครับ ลงลำตัวไปครับโดนลำตัวแล้วมีอาการนะครับลงลำตัวไปน้องโอศอกขวาไปครับ ศอกคืนมาครับเกียรติเพชรน้องโอยังไงกดแขนฟันซ้ายครับ อัปเปอร์คัตไปครับเต็มเต็มนะครับอัปเปอร์คัตเรียบร้อยครับเป็นอีกหนึ่งหมัดเด็ดของน้องโอนะครับอัปเปอร์คัตอย่างเงี้ยหรือหมัดสอยดาวนะครับ ดูครับอัปเปอร์คัตขวานะครับ หมัดอย่างนี้เพชรบุญชูเคยโดนนะครับ ก็ไม่เหลือนะครับเป็นน้องโอที่ชนะน็อกไปในยกที่สามครับ ฟอร์มนี่แกร่งจริงๆครับในวัยยี่สิบแปดปีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ